สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน ยี่สิบสาม นะครับวันนี้สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า เทศกาลธรรมดา เอ่อนำบทอ่านต่อจากเมื่อวานในบทจดหมาย ถึงชาวโรมาโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราชเหมือนกันในหัวข้อบอกพระจิตทรงอธิษฐาน ขอแทนเรานะครับ บุคคลที่ขอและแสวงหาแต่สิ่งเดียวจากพระเป็นเจ้าการภาวนาของเขาเป็นไปอย่างสงบและมั่นใจเขาไม่กลัวว่าสิ่งนี้จะเป็นผลร้ายแก่เขา ถ้าเขาได้รับเพราะถ้าเขา ขาดสิ่งนี้แล้วสิ่งใดอื่นที่เขาได้รับก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นี่เป็นสิ่งเดียวที่เที่ยงแท้เป็นชีวิตของความบรมสุขที่วิญญาณและร่างกายไม่รู้จักตายจะไม่เน่าเปื่อย เราควรจะรำพึงถึงมหาพระกรุณาของพระเป็นเจ้าตลอดนิรันดร เราต้องแสวงหาสิ่งอื่นๆก็เพื่อเห็นแก่สิ่งเดียว และเป็นการสมควรยิ่งที่จะขอสิ่งอื่นๆด้วยบุคคลที่มีความปรารถนาดังนี้เขามีทุกสิ่งที่ต้องการในสวรรค์และเขาจะปรารถนาอะไรไม่ได้แล้ว เขาจะไม่สามารถมีอะไรที่ไม่สมควรได้รับ ในสวรรค์มีธารน้ำ ทรงชีวิตซึ่งเราควรปรารถนาตั้งแต่ขณะนี้แล้วในการภาวนาตราบเท่าที่เราเจริญชีวิตในความหวังและยังไม่เห็นสิ่งที่เราหวัง ภายใต้ความคุ้มครองในร่มปีกของพระองค์เฉพาะพระพักตร์พระองค์คือความปรารถนาทั้งสิ้นของเราเพื่อเราจะได้ชื่นชมยินดีในความอุดมสมบูรณ์ในพระนิเวศของพระองค์และดื่มจากธารน้ำแห่งความยินดีเพราะว่าในพระองค์ธารน้ำทรงชีวิตและในความสว่างของพระองค์เราจะเห็นแสงสว่าง เมื่อความปรารถนาของเราได้รับการตอบสนอง ด้วยสิ่งดีมากมายแล้วก็จะไม่มีอะไรอีกที่เราจะขอด้วยการคร่ำครวญมีแต่ความยินดีในสิ่งที่เรา ได้เป็นกรรมสิทธิ์ ในเมื่อนี่เป็นความสันติสุขซึ่ง อยู่เหนือความเข้าใจทั้งสิ้นแต่เมื่อเราภาวนาขอในการภาวนาเราไม่เข้าใจว่าเราควรจะขอภาวนาสิ่งใดอย่างไร แน่นอนเราย่อมเข้าใจไม่ได้ถ้าเราไม่สามารถคิดถึงความเป็นจริง ของสิ่งนั้นได้ไม่ว่า อะไรจะเข้ามาในความคิดของเราเราก็ปฏิเสธและปัดไป พบแต่ความบกพร่องเราก็รู้ดีว่านี่ ไม่ใช่สิ่งที่เราแสวงหาแต่เรายังไม่ทราบลักษณะแท้จริงของสิ่งนั้น ดังนั้นภายในเรามีสิ่งหนึ่งที่คอยแนะนำความเขลาของเรานั่นคือพระจิต ของพระเป็นเจ้าที่ช่วยเหลือความอ่อนแอของเรา เมื่อท่านอัครสาวกกล่าวว่าถ้าเราคอยหวังในสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็น เราจึงมีความเพียรคอยสิ่งนั้นท่านยังกล่าวต่อไปว่าในทำนองเดียวกันพระจิตก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดแต่พระจิตทรงช่วยขอแทนเราด้วยการคร่ำครวญและอธิษฐาน ไม่เป็นคำ และพระองค์ผู้ทรง ชันสูตรใจมนุษย์ ก็ทรง ทราบความหมายของพระจิตเพราะว่าพระจิตทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าครับพี่น้อง นักบุญออกุสตินก็พูดชัดเจนแล้วก็บอกว่า หลายครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะภาวนาเนี่ย เราต้องมั่นใจว่าพระเป็นเจ้านั้นอยู่กับเรา และพระเป็นเจ้าที่อยู่กับเรานั้นก็คือองค์พระจิตเจ้าที่จะ อยู่ในชีวิตในใจของเราจะดลจิตดลใจของเราให้รู้จักที่จะภาวนาที่จะอยู่ต่อหน้าพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเราจึงเห็น เวลาที่ เราสวดภาวนาร่วมๆกันเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ย บทเชิญเสด็จมาพระจิตเจ้าเนี่ยจึงเป็นบทแรกเลยที่เราสวดใช่ไหมอาจจะเป็นสวดอะไรก็ตามเนี่ยเราจะมักจะเริ่มด้วย บทอัญเชิญพระจิตเจ้าขอพระจิตเจ้าประทับอยู่และพระองค์จะเป็นผู้นำผู้นำการภาวนาของเราหรือว่าการ วอนขอของเรานั้นโดยองค์พระจิตเจ้าเป็น ผู้ชี้แนะเป็นผู้นำทางตรงนั้นก็จะไม่หลงทางตรงนั้นก็จะเป็นอะไรที่เข้มแข็งและทำให้เรานั้น ภาวนาได้อย่างมีความ สุขมีรสมีชาติแล้วก็มีความ ซาบซึ้งในพระเมตตาในความรักของพระองค์ เพราะว่าเป็นพระจิตเจ้าเองพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้น เมื่อพระเป็นเจ้าอยู่กับเราและเมื่อพระองค์ภาวนา พระบิดาแน่นอนพระองค์ก็ทราบและก็ทรงรู้เพราะฉะนั้นก่อนอื่นหมด ก่อนที่จะ ภาวนาก่อนที่จะ ลำพึงก่อนที่จะทำสิ่งสำคัญใดๆก็ตามนั้น เราก็อย่าลืมที่จะขอพระจิตเจ้าประทับอยู่และขอพระองค์ทรงนำชีวิตของเราในกิจการในคำพูดในการกระทำต่างๆที่เราจะได้ดำเนินไปในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพระจิตเจ้าประทับอยู่กับทุกคนนะครับและขอพระองค์ทรงนำชีวิตของทุกคนเพื่อได้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อกันและกันเพื่อจะได้เจริญชีวิตและนำความชื่นชมยินดี มาให้แก่กันและกันที่จะอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องอยู่ด้วยกันแบบความรักด้วยความรักทั้งต่อพระองค์และต่อเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างพร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ